น้ำสับปะรดเพราะกลัวไม่เชื่อว่าน้ำสับปะรดนี่มาจากสับปะรดจริงๆทุกคนเข้าใจไหม แล้วก็มีอะไรอีกมีน้ำเชื่อมใช่ไหมลูก
มีน้ำเชื่อม
โอเคแล้วก็มีโซดาใช่ไหมคะ
น้ำโซดาตรงนี้ค่ะ
และที่สำคัญไฮไลท์ของเราคือ
คือ
ชบาโคโค่ถูกไหม
ชบาโคโค่
โอเค เป็น coconut smoothie นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาทำเมนูนี้ครับ Piña Colada นั่นเองนะครับนี่โอเคเดี๋ยวให้หลิงหลิงใส่ถุงมือก่อน พอนี้เป็น special drink เลยทำให้ทานกันเลยตรงนี้ โอเคครับพร้อมไหมจ้าที่รัก โอเคเดี๋ยวพี่อ๋องจะช่วยถือไมโครโฟนให้หนูเอง ขั้นตอนแรกทำอะไรดี
ขั้นตอนแรก เราต้อง เปิดขวด
เปิดขวด shake ก่อน ใช่ ไม่เป็นไรมันเป็นความเก๋ อยู่แล้ว
ใส่
น้ำสับปะรด
น้ำสับปะรด
โอเค go
นี่
นี่
แล้วก็ ใส่ น้ำ
Coconut smoothie ของเรา โอเค
น้ำเชื่อมด้วยหรอ
น้ำเชื่อมนิดนึงไหม
ก็ได้
ให้มันเสริมรสนิดนึงได้ไหม แต่จริงๆแบบน้ำผลไม้แท้ของ Chabaa เขาไม่ใส่น้ำหวานไม่ใส่น้ำตาลเลยนะ
มีแบบหวานธรรมชาติของเขาอยู่
ถูกต้อง นะครับแต่เราต้องการเพิ่มความหวานนิดนึงเราก็ใส่เพิ่มได้นิดหน่อย นะจ๊ะ
เสร็จแล้ว
ต่อไปจ้ะ
ต่อไป
จะบอกนะว่าเสร็จแล้ว หลิงหลิง
ต้องใส่น้ำแข็ง
เราต้องใส่น้ำแข็งเลย เป็นการทำที่หันมาขอความช่วยเหลือพิธีกรเยอะมาก
ใช่ปะ
ใช่ ก็ต้องใส่น้ำแข็งอยู่แล้วก่อนเช็คให้มันมีความแบบ เย็นๆไงเธอ
ให้มันเย็น
แค่นี้ก็ดูน่าทานมากๆแล้วนะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปิดฝา
ใช่แต่ก่อนหนูเขย่าหนู make sure นะคะว่ามันปิดแน่นแล้ว
เออ เราจะสามารถ
ลูก
make sure ยังไงคะ
นี่แน่นี่แน่ใช่แล้วเวลาหนูเขย่าหนูกดไว้ด้วยลูกหนูกดไว้ค่ะกดถูกต้องถูกต้องถูกต้อง พีนาโคลาดาไปพีนาโคลาดาไปพีนาโคลาดาปึ๊บพีนาโคลาดาปึ๊บพีนาโคลาดาปึ๊บเห็นไหมล่ะ เห็นไหมเย็นเลย
เย็นแน่นอน
น่ารัก แล้ววาดหัวใจด้วยเอ็นดู โอเคเปิดเลยจ้าเพื่อน
เปิดได้
หนึ่งสองสามปึ้งโอเค ใส่แก้วเลยจ้ะเพื่อน
ได้จ้ะ
นี่โอ้เป็นไงล่ะ เห็นสีสันไหมจ๊ะ ว้าว
แล้วเราก็ใส่น้ำโซดาเข้าไป
ให้มันมีความซาบซ่าสดชื่นถูกไหมจ๊ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
โอเค นี่แล้วแก้วมีความหัวใจตะมุตะมิน่ารักมากๆเลยค่ะ
เสร็จแล้วสุดท้ายเป็นเรื่องของความสวยงาม
ค่ะ เราก็ต้องมีการนำสับปะรดจริงๆมาตกแต่งด้วย หนูหันมาหาพี่ทำไมลูก เราใส่เลย เพราะเราต้องการให้คนทานเนี่ยได้สัมผัสถึงรสชาติเนื้อของสับปะรดด้วย ถูกไหม ใส่เลยลูก
ดีเลย
หลิงฟังพี่นะ เราเป็นเจ้าของเมนู เราทำอะไรก็ได้
ก็จริง
ถูกไหมล่ะ ฉันเป็นคนคิด ฉันทำอะไรก็ได้ เพราะนี่คือพีนาโคลาดาพีนาโคลาดาไปพีนาโคลาดาปึ้งเห็นไหมล่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่คือเมนูพีนาโคลาดา by หลิงหลิงจ้า ถามหลิงหลิงเลยดีกว่า ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างตอนเราทำเสร็จแล้วเป็นแก้วแบบนี้ออกมาแล้วเนี่ย
อยากกินค่ะ
อยากลองชิมไหม
อยากลองกินเลย
โอเค เดี๋ยวให้หลิงหลิงชิมเราเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าว่ารสชาติมันเป็นแบบไหนดีไหม ทำไมหนูดูไม่มั่นใจกับการดื่มครั้งนี้ลูก
มั่นใจ
มั่นใจสิคะมันอร่อยมากเพราะว่าเราทำสุดฝีมือแล้วจริงๆ เมื่อกี้เนี้ยพูดเลยนะ ไม่ใช่หลิงหลิงเช็คแบบเมื่อกี้ไม่ได้นะทุกคน อ๋อถูกไหมล่ะ ถูก เป็นไงบ้างเล่า
สดชื่น
สดชื่นไหม
มันซ่านิดนึง
สดชื่นไหม
ความสดชื่นแล้วก็มีความของโคโค่
พี่ขอหน้าสดชื่นทีหนึ่งได้ไหม ดื่มแล้วทำหน้าสดชื่น ไปลองดู ลองดู ลองดู ดื่มแล้วทำหน้าแบบสดชื่น ตอนยังไม่ดื่ม ตอนยังไม่ดื่มเป็นไง โอ้ ขอเสียงปรบมือให้หลิงหลิงคองจ้า
อร่อย